สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีจัดส่งนะคะ ยางเปล่า BF นะคะ USA 285 75 16 นะคะ ปลายทางจังหวัดสกลนครนะคะ นี่ วันนี้จะส่งโดยขนส่งธนามัยขนส่งด่วนอีสานนะคะ จ้าแป๊บหนึ่ง ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจและใช้บริการนะคะ ต่างจังหวัดมีจัดส่งได้ทั่วไทยเลย นี่ วันนี้จะส่งปลายทางจังหวัดสกลนครนะคะ นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ จัดส่งเรียบร้อยนะคะ พรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยค่ะ
ตากแดดก็ตากแดด
จะเป็นยางใหม่ป้ายแดงนะคะ ยางใหม่ป้ายแดงบิสโตน 255 70 16 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ ชุด 14,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ จะเป็นยางใหม่ป้ายแดงบิสโตน 265 60 18 นะคะ เป็นยางปลายปี 22 นะคะ ยางปลายปี 22 นะคะ นี่ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 19,900 บาทนะคะ ยางใหม่ป้ายแดงบิสโตน 265 60 18 ปลายปี 22 ค่ะ เหลืออยู่ 1 ชุดนะคะ 19,900 บาทนะคะ จะเป็นยางใหม่ข้างปีราคาถูกนะคะ รีโอ 31 คูณ 10.5 R15 นะคะ ปี 22 เส้นละ 2,500 บาท จะเป็นฮันกุ๊ก 265 70 16 นะคะ ปี 22 ราคาเส้นละ 2,900 บาท จะเป็น ล้อแม็กนะคะแม็กใหม่แม็กมือสองล้อเดิมนะคะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะทางร้านก็มีบริการลูกค้านะคะ นี่ยางใหม่ค้างปีของเรานะคะ225 70 15นะคะปี22นะคะเส้นละ 1,900 บาทนะคะ จะเป็นยางแม็กซีดนะคะ265 70 16นะคะปี22เส้นละ 2,700 บาทนะคะ นี่ จะเป็นขอบ18นะคะ3จะเป็นยางใหม่ลีโอ265 60 18นะคะ นี่เส้นละ 3,400 บาทนะคะ นี่ จะเป็นยางใหม่เก๋งกระบะนะคะใช้เบอร์ไหนสามารถสอบถามได้เลยค่ะ 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์265 70 16นะคะจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์255 70 15นะคะ มีเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เก๋งกระบะนะคะ มีให้เลือกหลายเบอร์เลย นี่265 65 17นะคะโยโกฮาม่านะคะ ชุด 4,500 บาทนะคะพร้อมใส่ถ่วงฟรีเลย นี่ จะเป็นเก๋งนะคะขอบ14ขอบ15นะคะ นี่ เก๋งเริ่มเส้นละ400 500นะคะ มีให้เลือกตามเกรดนะคะมีหลายเกรดเลย175 65 175 65 15 185 60 15นี่185 60 15นะคะ205 60 15นะคะ195 55 15นะคะ195 50 15นะคะ จะเป็นยางใหม่บิสโตน205 70 15ปี22นะคะเส้นละ 2,400 บาทค่ะ นี่ จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ มีให้เลือกหลายแบบเลย ยางเปอร์เซ็นต์225 70 15ก็มีนะคะ ชุด 4,500 บาท265 65 17 จะเป็นขอบ 17 18 นะคะ 19 20 นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มีให้เลือก อยู่หลายชุดเลย ล้อใหม่ยางใหม่เก๋งขอบ 15 นะคะ ชุด 12,000 นะคะ จะเป็น ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ นี่มีให้เลือกหลายชุดเลย ล้อแท้ TRD ขอบ 20 สวยๆนะคะ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจและใช้บริการนะคะสำหรับต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าก็โอนตังมาแล้วก็ทางร้านเราก็จัดส่งให้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ